แน่นอนเขาถ่ายลง TikTok แล้วฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานคนตอนนี้กำลังตาม
เมื่อกี้นี้ไม่รู้เรื่องเลย อันนี้รู้เรื่องแล้ว
นะเพราะว่าเจ้างูยักษ์นี่ก็หนีน้ำนะครับ
อ่ะตอนนี้ถ่ายละ
ไปพันอยู่ที่ล้อรถของรถเบนซ์นะนะพร้อมข้อความระบุว่ารอไปก่อนช่วยได้เท่าที่ช่วย
อ่านี่เปี๊ยกแปลงดัดค่ะโอเค เปี๊ยกแปลงดัดนะคะนั่งดูทีวีค่ะวันนี้วันตรุษจีนนะคะไหว้เจ้าเสร็จก็
นะภาพนี้ก็จะเห็นว่างูตัวเบ้อเร่อเลยนะเลื้อยไปพันในล้อของรถยนต์คันนี้
ดูข่าวค่ะไทยรัฐทีวีนะคะ
นะคนในคลิปเองก็ลุ้นระทึกไปเช่นเดียวกันนะฮะว่าคนขับจะเอายังไงอ่ะจะไปต่อจะถอยหลังจะเหยียบหรือเปล่าก็ต้องไปนี่ฮะแนะนำให้โทรแจ้งปอเต็กตึงเข้าไป
อ่า อันนี้ ก็คือ บ้าน ค่ะ บ้านของช่างเปี๊ยกแปลงดัดนะคะ อ่านี่สภาพนี้ก็คือ
แต่ความตกใจนะไม่
โต๊ะจักร ของภรรยาค่ะ ภรรยาเป็นช่างเย็บผ้า มีงานเข้ามานะคะ เป็นผ้าโหลเด็กอ่อนนะคะ เด็กแรกเกิด อ่า ส่วนด้าน ฝามือก็จะเป็นอู่ค่ะ อู่ของ ช่างเปี๊ยกแปลงดัดนะคะ อัน อ่า
คิดอะไรไม่ออกก็โทรคอลเซ็นเตอร์ไปก่อนนะ
เปี๊ยกแปลงดัด ค่ะ อ่า อันนี้ก็คือรถคู่คู่ชีพเขาก็เสียค่ะ ซ่อมอยู่นะคะ ซ่อมอยู่ ฟิตเครื่องใหม่ค่ะ ฟิตซีลิ่งเครื่องใหม่ อ่า อันนี้เป็นคือรถประจำตำแหน่งค่ะ อ่า รถประจำตำแหน่งนะคะ อ่า รถประจำตำแหน่งค่ะ นี่บริเวณบ้านนะคะ แท่นอัดค่ะ ตู้เอ่อถังแก๊ส บริเวณบ้านก็จะอยู่ติดกับศูนย์เด็กเล็กค่ะ หมู่เก้าตำบลสารขาว อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ค่ะอันนู้นศูนย์อบตนะคะ ศูนย์อปพล เป็นศูนย์อำนวยความสะดวกของอบตที่ราชการค่ะ พูดง่ายๆ นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็มีตลาดนัดชุมชนของหมู่เก้านะคะ อันนี้ก็เป็นอู่ซ่อมรถก็คืออู่ซ่อมรถของเปี๊ยกแปลงดัดนั่นเองค่ะ อ่า มีรถซ่อมรถซื้อมาซื้อซากมาอะไรประมาณนั้นนะคะ อ่า วันนี้ก็วันนี้หยุดค่ะ วันนี้พักผ่อนนะคะ เป็นวันหยุดของเปี๊ยกแปลงดัดค่ะ เหนื่อย ค่ะ ใช้เวลามาโพสต์ลงก็ ประมาณสองนาทีฝ่าๆค่ะ อ่า ลูกค้าที่ รถบุบรถผุรถอะไรก็ใช้ยินดีรับใช้บริการนะคะ ยินดีรับใช้บริการทุกๆท่านเลยค่ะ อ่า มาด้านขวามือ ซ้ายมือ ด้านซ้ายมือก็ เป็นบริเวณเข้าบ้าน ก็เหมือนเดิมค่ะ อันนี้จากลา จากโค้ง จากคอมเย็บค่ะ ห้องลูกชายค่ะ อ่า มีตู้ อ่า ช่างหมานนั่งอมยิ้มค่ะ ดูข่าวนะคะ ไทยรัฐทีวี อันนี้เมื่อเช้าค่ะ โห ไม่มีใครลุกขึ้นมากินเลยค่ะ เขานอนหมด กินอยู่คนเดียวค่ะ อ้วนอยู่คนเดียว แหม มีผลไม้นะคะ อ่า ผลไม้ อ่า มีพระพุทธรูป ปู่นะคะ ก็บูชาไว้ค่ะ พร้อมทั้งไอ้ไข่นะคะ ศาลเจ้าค่ะ